โอ้ย กินจนสิเบิดแล้วพี่น้อง จักปัญหาอิหยังมื้อนี้ ร้อยแปดปัญหา กินจนสิอิ่ม ไมค์ก็บ่ดัง แบตก็หากะชาร์จ จักเป็นอิหยัง โอ้ ยอม ยอมมื้อนี้ <laughs> มีแต่แนว มีแต่หน่อ มีแต่แนวโลด เอ้า พี่น้องมา กินไปจนสิอิ่มแล้วล่ะครับ โอ้ย หน่อมา มือเพิ่นสิเป็น หอยนางรมถาดหนึ่ง โลหนึ่งครับ กินจนสิเบิดเหรอ จังได้เห็น นี่ก็สิเบิดอีกแล้วนี่ เอาไม้น้องหมวยแล้วนี่ครับ เอา มีแต่แนว <laughs> มือมันสิเป็น ผ่านมื้อนี้ มื้ออื่นก็มีแต่สิ่งดีๆ งานก็เสียมื้อนี้ครับ งานบ่ได้เสียดอก ลูกน้องไอ้บ่เปลี่ยนเดือน บ่เปลี่ยนเดือนวันที่ครับ ไมค์ก็บ่ดัง น้ำปูร้า สุดยอด นัวครับ นัวครับ น้ำตำ อันนี้ซื้อมาจากไอ้ร้านขายของทะเล ตลาดอำเภอพิบูลมังสาหาร ร้านเพิ่นอยู่ข้างนอกเด้อครับ อยู่ติดฝั่งสนามฟุตบอลพี้ครับ ทางโรงเรียน อยู่ฝั่งทางโรงเรียนนะครับพี่น้อง เพิ่นจะมาเฉพาะตอนแลง ของเพิ่นสิสดใหม่ตลอดเลย ร้านจะอยู่ข้างนอก เผื่อพี่น้องมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย อยากกินของทะเลนะครับ แนะนำ แต่ว่าถ้าเป็นในพี่น้องที่เพิ่นอยู่ในพื้นที่เพิ่นก็จะฮู้จักอยู่ดอก แต่ละผักกรอบ กำลังคัก โอ้ย พุ้นนะ เอาเบิ่ง ไมค์น้องหมวยก็ตกสีแดงคือกัน ผมก็ระแวง <laughs> ไปใส่แล้วของเจ้าของ บ่ได้เรื่อง จักมันเป็นหยัง สงสัยมันใช้เหิงแล้วบ่จักครับ หากะชาร์จแบตมา แต่เก่าก็ใช้ดีดี ผักยามฝนนี่งามๆ พี่น้อง ตำใส่กันกับน้ำปูร้า ยอดกระถินมึงเด้อ เสียดายมันค่ำก่อนครับ ขนาดล้างตั้งหลายรอบ มันจะมีเปลือกหอยที่เพิ่นแกะนำนะครับ โอ้ บ่ได้กินเหิงแล้วแซ่บครับ <laughs> ขนาดซดไปก่อนหน้าบักหลายเด้อนี่ครับ จั่งได้เห็นว่าไมค์เพิ่นบ่ดัง 1 กิโล เบิด แซ่บหลายครับ เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ฝากพี่น้องสู่คู่สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ